ถึงในเมืองแล้วนะจ๊ะ ถึงโรงหนังแล้วนี่ไงโรงหนัง แล้วก็จะเข้าไปในโรงหนังนะจ๊ะ Titta på bio idag. เข้ามาแล้วนะจ๊ะ Snowy Snow White พี่น้อง เข้ามาถึงแล้วนะจ๊ะ เขาให้ซื้อของ อยู่ในโรงหนังนะจ๊ะเขาไม่ให้ซื้อของจากข้างนอกมากินนะจ๊ะ
Också mörk. Vad hittar du den där, Anna?
Där.
Bra. En liter.
Jag tog den lite. Kolla. Ska titta.
Kolla. เก่งจัง Salong 1 นะจ๊ะ เข้าห้องนี้นะคะ นั่งตรงไหนเนาะ